วันนี้นั่งสมาธิเพลิดเพลินไปหน่อย <laughs> ขอคำถามเลย
กราบนมัสการพระอาจารย์และหมู่พระสงฆ์ค่ะ จากคุณจุ๋งปล่อยวาง รายงานการปฏิบัติวันที่ 344 เช้านี้เดินจงกรม1 ชั่วโมง และนั่งสมาธิ1 ชั่วโมง ระหว่างที่นั่งรู้สึกสงบมีสมาธิ เหมือนจิตรวมแต่ไม่นานก็คลายออก ระหว่างนี้มีความคิดเข้ามา รู้ทันดับไป เริ่มมีสมาธิอีก อยู่อย่างนี้ 3-4 รอบ เห็นถึงความไม่เที่ยงของสมาธิ รู้เบื้องหลังความคิด ยอมรับค่ะ ว่าเห็นความอยากสงบแอบแฝงอยู่ค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารู้สึกหละหลวมกับการภาวนา วันนี้เลยตั้งใจระหว่างวันจะตามรู้สึกตัวให้บ่อย เผลอไปคิดเป็นช่วงๆแต่ไม่นาน ทั้งวันรู้สึกกายและใจต่อเนื่องค่ะ ช่วงเย็นสวดมนต์ทำวัตรเช้าพร้อมกับทางวัด ก่อนนอนนั่งสมาธิ รู้ตัวทั่วพร้อม รู้ลมหายใจ ท้องพองได้สักพัก เริ่มรู้สึกง่วง ช่วงแรกประคองสติ รู้ว่าตัวโยกเพราะความง่วง และสติที่อ่อนกำลัง พอรู้ตัวก็ยืดตัวให้ตรง ความง่วงมากขึ้น เริ่มรู้สึกอึดอัดและหงุดหงิด เปลี่ยนมาเดินจงกรม จนครบเวลา1 ชั่วโมง กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
นะอันนี้มีทางที่จะสงบทุกวันได้หรอกนะ เพราะว่าเดินหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยความสงบ ความสบายอะไรพวกนี้มันจะลดลงนะมันจะเจอแต่ทุกข์ล้วนๆอยู่ นะ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละสังเกตดูจิตที่มันไม่ชอบใจต่ออารมณ์นั้นนั่นแหละนะ ดูให้ทันนะ ระวังจิตที่จะไปติดอยู่ความสงบทั้งหลายนะ มันถ้ามันเห็นทุกข์ปรากฏอยู่ชัดเห็นความเป็นไตรลักษณ์ปรากฏอยู่ชัดอย่างที่คุณว่าเนี่ยนะคือสมาธิก็ไม่เที่ยงไงนะก็จะค่อยๆเข้าใจอะไรมากขึ้นเองนะ เชิญ
จากคุณโอชิน It Work at Home นั่งสมาธิเช้าเย็นค่ำและก่อนนอน รอบละ1 ชั่วโมงค่ะ สวดมนต์พร้อมวัดเช้าเย็นค่ะ เดินจงกรมเช้าเย็นรอบละ30 นาที ฟังธรรมค่ะ และน้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะที่เมตตาให้ส่งอารมณ์ทางซูม ถึงวันนี้รู้แล้วว่าการรักษา รักษาใจให้เป็นกลางนั้น ทำให้จิตใจเบาสบายและสงบเย็น ใจไม่ทุกข์ กายก็ไม่ทุกข์ ไม่สัดส่าย ไม่วุ่นวายอยู่เย็นเป็นสุข อยู่อย่างมีพลังชีวิต และมีความหมายค่ะ และได้คาถาดีระหว่างทางค่ะ เป็นแรงจูงใจได้อย่างดีเลย คืออยู่ทำไม ยามท้อหรือเหนื่อย แค่คิดพลังก็มาเลยค่ะ จะเดินต่อไปอย่างมีสติเจ้าค่ะ และกุศลจิตที่เกิดขึ้นในวันนี้ขอน้อมถวายแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ กราบสาธุค่ะ
อยู่ทำไมนะ เราอาจจะมี ข้อคิดอะไรสำหรับเฉพาะตัวที่มันเตือนตัวเองเนี่ยจะอยู่ไปทำไมจะ หมายถึงว่าจะอยู่ในสังสารวัฏนี้ไปทำไมนะ อันนี้มีโยมมหาก็เล่าให้ฟังในลักษณะเงี้ย นะ ทำไมเขา ทำอะไรกันนักหนานะ เขาไม่รู้หรือว่าวันหนึ่งเขาจะตาย <laughs> นะ จริงๆแล้วทุกคนก็รู้นั่นแหละแต่ว่า ไอ้ความโลภมันบังตาตัณหาบังใจนะ บางทีไอ้ที่มีอยู่นี่ก็พอที่จะใช้ทั้ง18 ชาติ 10 ชาติแล้วแต่ก็ มันหยุดไม่ได้นะมันพอไม่ได้ นะ ก็รู้อยู่นั่นแหละว่ามันจะต้องตายแต่ว่า นะเมื่อปัญญามันเข้าไปไม่ถึงเนี่ยยังไงมันก็หยุดไม่อยู่นะ เหมือนที่คนทั่วไปก็รู้อะไรดีอะไรชั่วนะแต่อดที่จะทำชั่วไปได้นะเหมือนกันปัญญาไม่มากพอ กำลังกุศลไม่มากพอนะจิตไม่มั่นคงพออย่างเงี้ยเหมือนกัน ทีนี้ถ้ามันมั่นคงพอเราจะมีความรู้สึกว่า จะอยู่ไปทำไมเนี่ยนะ จะมาเกิดตายไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยนะ อยู่ก็ทุกข์อยู่อย่างเงี้ยนะเกิดตายก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่กับกองทุกข์อยู่อย่างเงี้ยนะ ก็ดีนะไปหาคาถาเฉพาะตัวให้เจอแล้วกันนะแล้วก็เตือนตัวเองอยู่บ่อยๆนะอ้าวเชิญ
จากคุณจีรนันท์ It Work at Home การภาวนาทำให้ลูกเริ่มฉลาดทางอารมณ์มากขึ้น และเริ่มเห็นว่าการภาวนาทำได้ทุกที่ทุกเวลา พระอาจารย์สอนลูกไว้เสมอว่าค่อยๆทำไปตั้งแต่แรกเจอ จนกระทั่งวันนี้ พระอาจารย์ก็สอนเหมือนเดิมว่าค่อยๆทำไป ลูกยังคงยึดหลักนี้ไว้ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เมตตาสั่งสอนและทีมงานสื่อสติทุกท่าน ที่เปิดห้องซูมให้ส่งอารมณ์ กราบสาธุเจ้าค่ะ
แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ คือถ้ามันแม้อยากจะเห็นไปเร็วขนาดไหนก็ตามนะแต่ถ้าว่า อินทรีย์เรายัง ไม่แข็งแรงพอเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะเร็วได้มันไม่เป็นไปตามใจของเรา นะค่อยๆทำไป แต่ทำไปเรื่อยๆอย่าหยุด รู้เล่นๆรู้เรื่อยๆอะไรก็แล้วแต่ที่เคยพูดเคยบอกนะ ขออย่างเดียวคืออย่าหยุดเงี้ยนั่นเอง นะแน่นอนนะมัน หอยทากยังข้าม รั้วได้เหตุนั้น ค่อยๆกระดืบไปทีละนิดยังข้ามรั้วปูนได้นะ รั้วบ้านเราได้อย่างเงี้ยนะ หรือไต่ผนังบ้านเราขึ้นไปได้มันยังไปได้เลย นะทีนี้ เราเองเนี่ยถ้าไม่หยุดอยู่กับที่นะยังไงมันก็เดินหน้าไปได้เรื่อยๆวันหนึ่งก็จะถึงเป้าหมายเองนะ เชิญ
จากคุณเมตตาวิชา รายงานการปฏิบัติวันที่ 237 ตื่น 4:28 น. ฟังพระอาจารย์ทำวัตรเช้าพร้อมกับทางวัด เดินจงกรม 30 นาที ทำความรู้สึกตัว ว่างๆ สบายๆ เหมือนเดิม อะไรชัดก็รู้ค่ะ รู้กาย ย่างก้าว รู้เท้ากระทบพื้น รู้ว่าคิดก็มาอยู่กับปัจจุบัน อะไรชัดก็รู้ไปค่ะ นั่งสมาธิ 30 นาที รู้ลมหายใจเข้าออก มีหลับด้วยค่ะ นอนน้อย ระหว่างวันการรู้สึกตัวก็มารู้อายตนะภายนอก กระทบกับอายตนะภายใน แต่ช่วงแรกนี้ยังติดคิด นึกที่ได้เรียนธรรมะกับพระใหม่มาทำความเข้าใจอยู่ค่ะ ค่ำฟังพระอาจารย์ทำวัตรเย็นพร้อมกับทางวัด น้อมกราบพระอาจารย์ค่ะ
มีโยมตาม ฟังธรรมะกับพระใหม่เยอะอยู่เหมือนกันนะ ฟังแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจนะทำแล้วก็น้องก็มาสอนตัวเองนะ โอปนยิโกนะธรรมะถึงจะมีประโยชน์ นะลองมาย้อนกลับมาสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง นะ เวลาเราภาวนาเป็นยังไงนั่น นะถ้าฟังธรรมแล้วมันก่อให้เกิดศรัทธานะก่อให้เกิด ปัญญาก่อให้เกิดความภาคเพียรพยายามขึ้นมาได้เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์นะต่อการประพฤติปฏิบัติของเรา นะเดี๋ยวก็ไม่ใช่แค่ฟังเฉยๆฟังแล้วก็ลงมือทำไปด้วย นะฟังเฉยๆแล้วก็นอนอยู่เฉยๆยังไงก็ไม่มีทางก้าวหน้าไปไหนได้ นะฟังไปปฏิบัติไปฟังไปปฏิบัติไปนะมันจะค่อยก้าวหน้าไปเรื่อยๆเองนะ จริงๆแล้วธรรมะอยู่ข้างในอันนี้ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะธรรมะข้างนอกเนี่ยก็แค่ นะก็แค่เป็นสมมติโวหารนะไอ้ที่เราฟังกันอยู่ทุกวันนี่นะ ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดคล้ายๆกันนี่แหละไปฟังที่นี่ไหนพูดก็พูดคล้ายๆกันนี่แหละ นะเพียงแต่ว่าเทคนิคการพูดอาจจะแตกต่างกันไปสำนวนการพูดอาจจะต่างกันแต่ว่าตัวเนื้อหาสาระธรรมก็เรื่องเดียวกันทั้งนั้น นะทีนี้พอเราฟังแล้วก็ขอให้ น้องเข้ามาฝึกตัวเองแค่นั้นเอง นะธรรมะนั้นยังจะเป็นประโยชน์ นะฟังธรรมข้างนอกแล้วก็ นะสังเกตดูธรรมะภายในนี้ด้วยนะก็คือกายและใจของตัวเองนะ ตอนนี้พอเห็นแล้วก็ค่อยๆ แจ่มแจ้งชัดเจนขึ้นมาเองนะ หมดหรือยัง นะหมดแล้วนะ ค่อยๆฝึกไปเนาะ นะอ่ะพอแล้ววันนี้ <laughs> สวดมนต์